สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่GearSnap ช่องที่รวมทุกความเร้าใจจากโลกยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถลุยรถแรงรถหายาก หรือรถที่กำลังเป็นกระแสในตลาด วันนี้เรามีรถกระบะรุ่นหนึ่งที่หลายคนตั้งตารอ กับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในโฉมใหม่หมดจดของ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Triton Generation ที่ หก ที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนโฉมแต่ถูกปรับปรุงทุกอย่างตั้งแต่โครงสร้างจนถึงเทคโนโลยีเพื่อก้าวสู่การเป็นหนึ่งในกระบะที่ครบเครื่องที่สุดในยุคนี้ ก่อนอื่นเลยมาพูดถึงดีไซน์ภายนอกของ Triton ใหม่ที่เรียกเสียงฮือฮาตั้งแต่เปิดตัว ด้วยการออกแบบที่เน้นความดุดัน ล้ำสมัยและแสดงออกถึงพลังของรถกระบะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง กระจังหน้าแบบ Dynamic Shield Generation ล่าสุดได้รับการปรับดีไซน์ให้มีเส้นสายชัดเจนมากขึ้น ให้ความรู้สึกแข็งแรงมั่นคงเสริมด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นเฉียบคมให้ความรู้สึกทันสมัยอย่างเต็มขั้น เส้นสายด้านข้างตัวถังมีความคมชัด มีมิติทำให้ดูมีพลังและทรงพลังขึ้นฝากระโปรงหน้าถูกยกสูงให้ภาพลักษณ์ที่ดุดัน ไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่ดูเรียบง่าย แต่ให้ความรู้สึกแข็งแรง ชุดกันชนหน้าและหลังได้รับการออกแบบให้ทนทานและเหมาะกับการลุยหนัก ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วในบางรุ่นย่อยพร้อมยางออลเทอเรนที่พร้อมลุยได้จริงจัง ในส่วนของมิติตัวรถ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก มีความยาวมากกว่าเดิมกว้างขึ้น และมีฐานล้อที่ยาวขึ้นกว่าเจเนอเรชันก่อน ส่งผลให้การทรงตัวดีขึ้นการควบคุมง่ายขึ้น และแน่นอนว่าพื้นที่ในห้องโดยสารก็ใหญ่ขึ้นเช่นกัน อีกทั้งยังใช้โครงสร้างใหม่ที่ Mitsubishi พัฒนาขึ้นร่วมกับพันธมิตรในกลุ่ม Renault Nissan Mitsubishi ทำให้ตัวรถมีความแข็งแรงมากขึ้น รองรับแรงกระแทกได้ดี และสามารถติดตั้งระบบขับเคลื่อนขั้นสูงได้ในอนาคต เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะลืมภาพกระบะเดิมๆไปเลยเพราะ Triton ใหม่ถูกออกแบบให้ใกล้เคียงรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมมากที่สุดวัสดุที่ใช้มีทั้งแบบ soft touch หนังสังเคราะห์คุณภาพสูงและวัสดุตกแต่งแบบเมทัลลิกที่ให้ความรู้สึกหรูหรา คอนโซลกลางออกแบบอย่างมีระเบียบใช้งานง่าย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบใหม่ หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอกลางอินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย เบาะนั่งคู่หน้าออกแบบใหม่ให้มีการ support ทั้งหลังและช่วงต้นขา ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางเบาะหลังยังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานช่องแอร์หลังช่องชาร์จ ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี และพอร์ต สองร้อยยี่สิบ วี ก็มีมาให้ครบตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกล ทางด้านขุมพลัง Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบแบบใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด ที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น และที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้คือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่มีให้เลือกทั้งหมด สอง เอช สี่ เอช สี่ เอช แอล ซี และ สี่ แอล แอล ซี พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายและโหมดการขับขี่ตามสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็น Gravel Mud Snow Sand และ Rock ที่ช่วยให้คุณควบคุมรถได้แม้ในสภาพเส้นทางที่ท้าทายที่สุด Mitsubishi ยังไม่ลืมเรื่องความปลอดภัยเพราะในรุ่นใหม่นี้จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Active Safety และระบบช่วยขับขั้นสูงหลายรายการ เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go ระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับ ระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหลัง และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่มีระบบแสดงภาพแบบ Bird's Eye View ช่วยให้จอดและขับในที่แคบได้ง่ายขึ้น อีกสิ่งที่น่าสนใจคือ Mitsubishi เตรียมปล่อยรุ่น Plug-in Hybrid หรือ พี เอช อี วี สำหรับ Triton ในอนาคต ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญในการเปลี่ยนภาพรถกระบะจากเครื่องยนต์ดีเซลไปสู่รถที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Triton คือกระบะที่ยกระดับทุกด้านให้ทันสมัย แข็งแรงลุยได้จริงพร้อมเทคโนโลยีล้ำๆทางด้านความสะดวกสบายและความปลอดภัย เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่ต้องการรถกระบะที่ทำได้ทุกอย่างในคันเดียว ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเพื่อธุรกิจ ขับในเมือง หรือแม้แต่ลุยทางออฟโรด และทั้งหมดนี้คือรีวิวฉบับจัดเต็มของ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Triton Generation ใหม่หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม GearSnap ช่องของคนรัก รถ ที่อยากรู้ทุกความเคลื่อนไหวจากโลกยานยนต์ แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ